ความรู้ที่ติ๊กจะให้คุณต่อไปนี้ เอฟ ซี ไม้ผลทุกชนิดฟังแล้วเอาไปทำตาม เพราะถ้าคุณไม่ทำตามสิ่งที่เป็นปัญหากับต้นไม้ผลของคุณ นั่นคุณจะไม่ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์และดีเยี่ยม ดีไม่ดีคุณปลูกต้นไม้ผลดูแต่ใบอย่างเดียว คุณจำมาไว้นะคะว่าไม้ผลทุกชนิดต้นใหญ่อะมันต้องใช้ไม้ค้ำแต่พอเราใช้ไม้ค้ำเสร็จอะคุณห้ามตอกตะปูกับต้นมันเด็ดขาดทำไมอ่ะคุณดูก่อนคุณคุณมาดูก่อนเดี๋ยวคุณเดี๋ยวติ๊กจะบอกว่าทำไมเนี่ยอย่าตอกเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเห็นนิ้วคุณชี้ไหมนี่คุณมาลงที่บ้านลูกค้านะคะอันนี้ต้นอื่นที่เขาเอามาลงไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่ของติ๊กนะคะเขาเอามาลงไว้ก่อนนะเนี่ยลักษณะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยตอกตอกเข้าเนื้อไม้หมดเลยน้ำยางมันจะไหลลงมาเหตุผลนะคะแล้วไม้ผลทุกชนิดเนี่ยมันจะมีท่อน้ำเลี้ยงท่อที่ส่งอาหารไปยังทั้งหมดอะใบกิ่งก้านสาขาและโดยเฉพาะผลและลูกของมันเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาอะไรไปตอกที่ต้นมันเนี่ยมันจะทำลายท่อน้ำเลี้ยงที่ส่งอาหารไปเลี้ยงต้นที่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้ผลไม้ชนิดนั้นเนี่ยมันแคะมันแกนไม่สมบูรณ์ดีไม่ดีเนี่ยมันออกให้ไม่ดกด้วย ให้เอาไม้ตอกกับไม้นะคะไม้ค้ำอย่าไปตอกกับไม้ผลทุกชนิดแต่ถ้าเป็นไม้ประดับไม้ทั่วไปคุณตอกได้หมดเลย ยกเว้นไม้ผล อย่าทำแบบนี้ถ้ายังไม่ได้ปรึกษาติ๊กก่อนแต่สิ่งสำคัญหลักๆเลยเนี่ยพอปล่อยระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอะกิ่งนั้นอะมันจะหักพอมันหักก็จบแล้วนะถ้าเกิดคุณสูญเสียต้นไปด้วยสูญเสียผลผลิตไปด้วย อันนี้คือข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยค่ะ